นี่คือลูกหม่อนดำออสตุรกีบวกกับพันธุ์ดกเชียงใหม่นะคะ นี่พันธุ์ดกเชียงใหม่ก็จะมีขนตั้งแต่แรกๆนะคะ นานไปก็ขนเล็กน้อยเหมือนกันเนาะ เนี่ย อันนี้3ลูกแรกเป็นดำออสนะคะ อันนี้ถือว่าลูกเล็กนะคะท่านผู้ชมปกติใหญ่มาก เมื่อคืนนี้เล็กมาเก็บกินนะคะ ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูต้นกันนะคะ ต้นเล็กๆเลย วันนี้มาเก็บหม่อนกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เล็กจะมาเก็บ หม่อนดำออสตุรกีนะคะ เมื่อคืนเก็บไปแล้ว 4-5 ลูกนะคะท่านผู้ชมใหญ่มาก และอันนี้ไซส์เล็กลงมาอีกนะคะ เมื่อคืนยอมรับเลยว่าใหญ่มากแล้ว เราจะมาเก็บกินอีกนะคะ วันนี้รสชาติหวานอร่อยมากๆเลย เล็กแนะนำเลยนะคะท่านผู้ชมหามาปลูกเลยสำหรับคนชอบกินมัลเบอรี่นะคะ หรือลูกหม่อนเนาะ อันนี้เป็นพันธุ์นอกนะคะดำออสตุรกี ดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันจะไม่มีขนเยอะนะคะ มีก็เล็กน้อยจริงๆค่ะ นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่รู้สึกระคายเคืองอะไรเนาะ ทีนี้เรามาเก็บกันเลย นี่ค่ะ ค่ะ มาค่ะ มาค่ะ เอาแบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆหน่อย เห็นไหมรอยเก็บไปเยอะเลยนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่ามาเก็บตอนดึกๆเลยเมื่อคืนมืดๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เก็บ ร่วงนะคะ เราจะไม่ได้กินดูค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ สุดยอดเลย เดี๋ยวเล็กรอให้กลุ่มนี้ อันนี้คือลูกจะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่มารีวิวให้ดู เนาะ อย่าลืมไปปลูกนะคะ เดี๋ยวก่อนไปกิน หม่อนตัวดำออสนะคะ เรามาเก็บ ของพันธุ์ไทยบ้าง ไม่น้อยหน้านะคะท่านผู้ชมใหญ่เหมือนกัน นี่ ดูสิคะ นี่กำลังหวานเลย ดกมากค่ะท่านผู้ชมเก็บกินแบบ ไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะ แล้วก็เราต้องรีบมาเก็บกินตอนนี้ก็ฝนตก ถ้าฝนตกใส่ผลไม้อะมันจะไม่ค่อยหวานนะ เป็นเกือบทุกชนิดเลยนะคะ เราก็เลยต้องรีบมาเก็บกิน เต็มมือเลยตอนนี้ นี่ค่ะ ผสมกันไปเลยโอ้เยอะมากค่ะท่านผู้ชมเยอะมาก นี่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  สุดยอดเลย นี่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 ค่ะ นี่ค่ะ ดู